ไม่เห็น หรืออะไรผมว่า ตัวนี้อ่ะต่อต่อตรงไว้
ต่อตรงย้ายมานี่แล้ว อืม อันนี้มันเสียไงเนี่ย
เนี่ย อืม ตัวนี้เสีย
กู เออกูเลยแกะออกต่อตรงพันไปเลย ทีแรกมันก็ปั่นได้ ปั่นได้นิดเดียว เสียไหม
ต้องวัดดู
วัดดูเลย
ไฟไม่เข้าเลยใช่ไหมเดี๋ยวเทคดูไฟก่อน ไหนสายไหน ตัวไหนปั่นนี่ตัวนี้อ่ะ
ปั่นมันปั่นอยู่นะ
อะไรที่บอกว่าไม่ มันซักไม่ได้มัน
มันมันปั่นแห้งไม่ได้มันแต่ซักก็ซักได้อยู่
อ๋อ นี่นะถังปั่นแห้ง
อืม
มันไม่ทำงานเลยมันมืดไปเลย
เออ มืดเลย เดี๋ยวผมปิดไฟเอาไว้
เดี๋ยวก่อน อันนี้จะแจกดูตรงนี้เหรอ นี่สาม นี่
นั่นน่ะต่อตรง
นี่สีดำ โอ้นี่เหรอ
อืมต่อตรงมันปั่นเลย คือไม่ต้องยกอันนี้ก็ปั่นได้เลย
นี่เปิดทางไหน นี่ สีอะไรเนี่ย เหลืองขาวแดง ไหนมันไปเชื่อมกันตรงไหน เรามาดูสิ หกไมโครเอ้ยเออหกไมโครหกจุดศูนย์ห้า
อืม
มาเปลี่ยนฝั่งนี้ต้องเป็นสิบสอง สอง
สิบสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง
อ่าสิบสองจุดหนึ่งสี่อ่า
สองจุดหนึ่งสี่อันนี้ไม่เสียนี่ของเดิมไม่เสียนะ
อ่า
เราดูของใหม่ ของใหม่ก็น่าจะใช้ได้ เพราะว่ามันเป็น เจ็ดไมโครเพราะว่าตัวนี้เป็นเจ็ดไมโคร
อืม
เกินมานิดนึงแต่ว่าจะลองใส่ดู นี่ก็
อืม สิบสองจุดหนึ่งห้า
สิบสอง คู่นี้สิบสอง โอเคเดี๋ยวสต็อปกัน กับผมนี้ผมเจาะถอด ตัดเข็มนาฬิกาออกนะครับนี่ แล้วก็เอามาต่อตรงเลยนี่ครับ
ปิดไฟเออปิดแล้ว
นี่ครับ ยังหมุนอยู่ ต่อตรงเลยครับ อันนี้ผมลองลองไปแล้วครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่ เดี๋ยวยกขนาดนี้ผมลองแล้วถึง ตอนนี้ยกเบรกเกอร์ขึ้นครับมันต้องหมุนนะครับ หมุนปกติแล้วครับ ก็สรุป
คือนาฬิกาเปลี่ยน
นาฬิกาตัวนี้เสียนะครับต้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับถ้าไม่เปลี่ยนก็ทำสวิตช์ โยกขึ้นโยกลงตรงนี้เลย แต่ว่าเวลา เราจะปิดก็ต้องมาปิดถ้าเกิดไม่ทำนาฬิกาครับโอเค สรุปคือนาฬิกาเสียนะครับเราก็ ถอดแล้วก็เอาตัวนี้ไปเทียบ เทียบดูแค่ขานี้ก็พอนะครับ ความเท่ากันไหมแล้วก็เอามาใส่แค่นี้ก็จบแล้วเดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับ ครับผมเพื่อนๆก็ซื้อนาฬิกาตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับเอาตัวนี้ ไปที่ร้านอมรก็ได้ครับหรือบ้านหม้อแล้วก็
ตรงนี้ก็มีร้านซ่อมตู้เย็น
สายนะครับมาต่อ สองเส้นกระจกเย็นไหน
หน้าน้องแขนนี่ก็มี
เขาซื้อมาขาย
ไอ้พวกนี้มันน่าจะมีขาย
เป็นร้านอะไรใช่ไหม
แต่ว่าแน่ๆ
ครับผมก็สำหรับ เครื่องซักผ้านาฬิกานะครับ ถังปั่นไม่ปั่นนะครับ มีสองอย่างครับอันนี้จะอาจจะเสียนะครับแล้วก็นาฬิกาเสียนะครับ ตัวนี้
ปรากฏปรากฏว่านาฬิกาเสีย
ตัวนี้นาฬิกาเสียนะครับเพราะว่า ไฟไม่ต่อนะครับมันมันหมุนอยู่แต่มันไม่ต่อ อืมหรือซ่อมได้ไหม
อ่าน่าจะซ่อมได้เนาะ
นี่ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะซ่อมได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า ด้านในอาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่ถ้ารื้อดูไหมน่าก็น่าลองดูนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวไปซื้ออันใหม่มาใส่เลยครับถ้าเกิดแนะนำไปซ่อม ต้องซื้ออันใหม่มาก่อนครับลองเอาอะไรไปเปลี่ยนเขาก่อน
เดี๋ยวกูเก็บเองอันนี้
ของชาร์ปนะครับตัวนี้ของชาร์ปสองถัง
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีครับทนมาก ทนอันนี้
โคตรทน
ยอมรับว่าทน <laughs> ยี่สิบปีไม่เสียยังอยู่เหมือนเดิม
โคตรทน
ครับก็สรุปคือตัวนี้เสียนะครับก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ เครื่องซักผ้าปั่นแห้งนะครับไม่ไม่ปั่น
เนี่ยดูไก่ number เนี่ย
ครับก็
ไซซีรีส์
นะครับ ก็ดูตรงนี้แล้วกันนะครับก็เอาไปเปลี่ยนเนาะสรุปแล้วก็ตัวนี้เสียครับผม ฝากไว้นะครับคลิปดีนำมาฝากครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามด้านล่างนะครับเดี๋ยวมีคลิปหน้ามีอะไรดีจะนำฝากเพื่อนๆครับ ลาแล้วครับสวัสดีครับ